ฮอดแล้วแซปองไล ทุกคนตอนนี้เรา กำลังเดินทางเข้าไปยังน้ำตกตาดแซปองไล จากเส้นทางใหญ่หรือว่าทางลักเข้ามานี่ก็ประมาณ75กิโล มาเบิ่งว่า ความแตกต่างจากเดือนที่แล้ว กับมื้อนี้สิมีความแตกต่างกันหลายปานใดเพราะว่าเดือนที่แล้วเราเดินทางมา ก็ตอนนั้นก็อยู่ในระยะของหน้าฝน น้ำก็สิบ่ใสปานใดแต่ว่าในมื้อนี้ คาดว่าน้ำสิใสกว่า <laughs> การเดินทางก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายเพราะว่าฝนบ่ตกแน่นอนแหละเพราะว่ามันเป็น ยามแล้งเลยเด้ เสียอย่างเดียวหิมะตกตลอดทางเลย <laughs> ฝุ่นหลายหลาย เดี๋ยวจะหน่อยเฮาสิไปชมความงามและความอลังการของน้ำตกตาด แซปองไล นำกัน ติดตามชมเด้อ เห็นแล้ว ทุกคนตอนนี้เฮามาฮอด แซปองไล เป็นสถานที่ที่เฮาคุ้นเคย น้ำตกยักษ์ โอ้ น้ำใสกว่าเก่าแต่ว่าน้ำน้อยกว่าเก่า <laughs> น้ำน้อยทดแทนด้วยน้ำใส แต่ว่าจะใจจริงบ่นั้นเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อ น้ำตกแห่งนี้นะครับก็คือแซปองไล ก่อนที่เขื่อนจะแตกประมาณ6เดือนนะครับผมได้เดินทางเข้ามาเก็บภาพน้ำตกแห่งนี้เพื่อตีพิมพ์ในปฏิทินของ ADB ปี 2018 และก็ 19 บอกได้เลยว่าณตอนนั้นนะครับ มีความแตกต่างกันมากไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเข้ามาก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับเพราะว่า รถไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ถึงแม้ว่าเราจะมีการอัปเกรดแบบเต็มรูปแบบก็ตามนะครับเพราะว่าเส้นทางเข้ามานั้นเป็นเส้นทางของชาวบ้านในการเดินเข้ามาเพื่อจะหาของป่านะครับหรือว่าเครื่องป่าของดงในการดำรงชีพนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะไม่อนุญาตนะครับหรือว่าชาวบ้านไม่อนุญาตให้นำรถอัปเกรดอย่างเต็มรูปแบบเข้ามาได้นะครับต้องอาศัยรถชาวบ้านณตอนนั้นการเดินทางนะครับเพียงแต่10กิโลเราใช้เวลาไปประมาณนะครับประมาณ8ชั่วโมงด้วยกัน ก่อนจะถึงบอกได้เลยว่าสะบักสะบอมครับเมื่อมาถึงน้ำตกตาดแซป้องไลแห่งนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างจบลงตรงนี้ครับ เป็นน้ำตกที่อลังการที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกนะครับในเมื่อก่อนยังไม่มีการเปิดเผยโฉมให้กับชาวโลกได้รู้จักคำว่าน้ำตกแซป้องไลนะครับ สวยงามและอลังการมากทีเดียวครับ ในปัจจุบันนี้ความสวยงามต่างๆก็ drop ลงไปนะครับ อย่างไรก็ตาม น้ำตกแซปองไลก็ยังเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนะครับ ต่อไปครับเราจะเดินทางไปยังน้ำตกแซพะไปดูว่า จาก1เดือนที่ผ่านมานะครับกับวันนี้จะมีความสวยงามน้อยมากขนาดไหนเพื่อนๆก็ติดตามชมนะครับ สนับสนุนการเดินทางโดย